สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ ให้น้าต่ายมาเป็นธุระแทนให้นะคะ เพราะว่าส้มไม่มีรถนะคะ ก็ขอบคุณน้าต่ายนะคะ ที่เป็นธุระเอาผ้าถุงของพี่
พี่พี่รอน
พี่รอนแล้วก็ คุณฟูจิแล้วก็พี่หนูนา
พี่นา
ที่ฝากให้พอลลี่ แล้วก็ขนมพี่มดนะคะ
พี่มด
ให้กล้วยเจ๋งแล้วก็ให้ยายจำลองแล้วก็ให้ยายนะคะเนาะเป็นขนมกัมมี่นะคะ
ให้ยาย
จากพี่มด พีที
อืม
นะคะเนาะก็ส้มก็คือไม่มีรถอะเออรถคือมันพังมันอะไรไปหมดแล้วส้มก็เลยแบบว่าไหว้วานให้น้าต่ายน่ะมาเป็นธุระให้ ขนมกัมมี่ ที่ว่าพี่มดนะคะ พี่มดจะเอาไปแจกให้เด็กๆนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวส้ม น่าจะไป ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนเนาะเพราะว่า คือส้มยังไม่มีรถเราก็เกรงใจน้าต่าย เพราะว่าน้าต่ายก็เอาไปให้เอาไปแจกให้ส้มแบบ เยอะแล้วอะแรกๆว่าจะเล่นเกมกัน แต่ว่าส้มน่ะไม่มีรถออกไป แล้วก็เกรงใจเขาน้าต่ายด้วยกะว่าจะให้เขาน้าต่ายแบบว่า มาส่งมารับอะไรเงี้ย มันก็เนี่ยแหละเออเมื่อวานนี้ก็ทำแบบว่าต่อท่อน้ำ
ถ้า
หืม
อันนี้ต้องขอโทษล่วงไว้ล่วงหน้าเลยนะ ถ้าทำคลิปไม่ทั่วถึง
เออเออเออ
อาจจะแบบเอ้ยต้องเช็คว่ากี่พื้นกี่ชิ้น
เออเออ
บางทีมันไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะต้องขอโทษไว้ไว้ล่วงหน้าเลยนะ
ใช่ เพราะว่าเราก็เนาะพูดถึงนะบางครั้งคือหาคนไม่เจอก็ฝากไหว้วานฝากเนาะ
เออ ใช่บางทีอยากจะให้เขาแต่ว่าอยากจะให้เขาแต่เขาอาจจะ
อืมอืม
เออยังไม่ไม่อยู่บ้านเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบไปช่วงเวลานั้นไง
อืมอืมอืม อืม
แต่อันนี้ต้องขอโทษไว้ล่วงหน้าด้วยนะ
อืมโอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าไงก็ส้มก็ขออนุญาตทำคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะหนึ่งหรือสองนาที <laughs> ก็ไม่ซีเรียสค่ะเนาะก็กราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรา พี่รอนเนาะพี่รอน พี่เสือแล้วก็พี่หนูนา แล้วก็พี่มด พีทีนะคะ เนาะที่อุดหนุนส้ม ส่วนเอาไว้แจกเด็กๆ เดี๋ยวส้มจะนัดเขานัดต่ายอีกรอบนะคะ รอให้แบบว่ารถส้มพร้อมก่อน เดี๋ยวส้มจะโทรหาเขา น้าต่ายเนาะอันนี้ก็คือเกรงใจ
อ๋อ
เกรงใจเขาน้าต่าย แล้วก็แอนแอนแอน
อะไร
มีใครเอามาส่งก็ได้รับแล้วนะคะ ของฝากจาก นี่
อะไรอ่ะ
ใครอ่ะ มึงอ่านดีๆ
ไม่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 อยากรู้จากข้างในอ่ะอยากรู้ข้างในดีกว่าอยากรู้ข้างในดีกว่า
เออเปิด
แหม
อุ้ยปิด ปิดไอ้นี่ไว้ก่อนเออ
มันคืออะไรอ่ะเจ๊
ฮะ
เดี๋ยวนะ มันคืออะไรวะ
เดี๋ยวปิดป้ายไว้ก่อนมัน
มันแกะทางไหนวะ
อีปึก
เออมันแกะทางไหนวะ มันต้องแกะข้างใน
ไม่ใช่พลิกออกมาเลยเออเอออย่างนั้นแหละ
ดึงค่ะ นี่เหรอ
เหมือนว่าใครใส่เกียร์รถวะ เออไม่มีหมามันเล่นถุงกู
อ๋อ
เออ
แกะตรงนี้มันคืออะไร
นี่ค่ะ ไม่รู้ แอบแอบ
อ๋อ
เนี่ย
อืมอืม
<laughs> มันเหมาะกับฉันไหมฉันเป็นผู้หญิงแบบนี้ <laughs> ก็ขอบคุณพี่ พี่ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะก็ไม่ได้ทักไม่ ก็ขอ
อื
อุ๊ยรู้สึกว่าแบบ
ม ก็ก็รู้สึกว่าจะส่องนานแล้วแหละเออถ้าไม่รู้ก็ไม่
<laughs>
ไม่จะว่ายังไงแล้วนะ
เนาะก็ขอบคุณตามนี้นะคะได้รับแล้วนะคะคือคนที่ส่งให้ก็คือน้องบุมน้อยร้อยเอ็ดนะคะ
อืม
ก็กราบขอบพระคุณนะคะเนี่ยนะคะเนาะอุ้ยไม่รู้จะเรียกอะไรดี เออเรียกพี่ ไอ เรียกเอาเรียกพี่ดีกว่าเนาะอุ้ยได้รับแล้วนะคะ
เออลืมว่าต้องเอามาใส่กล่องไว้
น่ารักมากเออเดี๋ยวจะเอาขึ้นหิ้งแล้วไหว้ไหว้ก่อนใช้ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวถ้าไงก็ขอบคุณน้าต่ายนะคะที่เป็นธุระให้เนาะเพราะนี่ก็ถือว่าแบบว่ามันเยอะแล้วแล้วทีนี้ดูดิ คือมันมืดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ไม่ไม่ได้อยู่นานนะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันมืด
เออ โอเคค่ะเดี๋ยวส้มขออนุญาตไปส่งน้าต่ายก่อนนะคะ ค่ะเปิดเพลงบ่เนี่ยค่ะ อืมไม่จำเป็นต้องมีรถเก๋งไม่จำเป็นต้องมีรถกระบะอันนี้เอาไว้จูดเหรอ
ใส่ได้เยอะนะ อันนี้คือใส่ได้เยอะนะเอามาผ้าถุง
เออ โอ้
มันมันใส่ได้เยอะอยู่
เขาเรียกว่าอะไรวะฟีโน่เหรอ
ไม่รู้ แกนฟิลาโน่หรือเปล่า
เออ
ขี่มาตั้งนาน
อ๋อแสดงว่ามึงจะไม่เอาตะกร้ากลับใช่ปะ
เอากลับทำไม
ทำไมไม่บอกวะ
ไม่ก็บอกว่าเนี่ยเอามาใส่รถเนี่ย
เออ
เนี่ย มันใส่ได้
เออเออ
เนี่ยมันใส่
เป็นธุระให้หน่อยนะมึงอย่าลืมหมวกกันน็อกล่ะกูไม่ได้ไปคืนเด้อ เออดีว่ะ เนาะใส่ของได้เยอะดีว่ะ
เนี่ย เออใช่มันใส่ได้มันใส่ได้มันใส่ได้ เนี่ย
เออโอ้ยดี
นี่
โอเค thank you อย่าลืมหมวกกันน็อกไม่เอาไปคืนนะจ๊ะ
ว่าอันนี้คือของคนที่ใช่ไหมที่อยู่
เออของพอลลี่ถ้ามันไม่อยู่บ้านก็แขวนไว้ไอ้ตรงหน้าข้างหน้าข้างหน้าห้อง
เออเดี๋ยวจะฝากไว้ที่ซุ้มยายอุ่น
เออ
เออค่ะ
ไม่ธรรมดานะกูแขวน กูแขวนไว้เลยกูไม่ได้ฝากใครหมาไม่กัดหรอก โอ้โห
ลงสิคลิปน่ะลงสิ
โอเคค่ะ